Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch another sports news from Thailand. We are gonna watch Boo Puripol again. I remember Boo Puripol, he is a champion of last year, last season. He is a gold medalist uh, in the last year and he's running really very fast. He's a great athlete from Thailand. Boo Puripol pressed his full max in the four by a hundred meter race for the Thai national men's team, still having a chance to qualify for the second round of the World Athletics Championship. I'm curious about this video. I hope everything will be alright for the Thai national team. I'm curious about their performance. We are gonna watch this video from My Name Is YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and let's start.
พาไปดูการแข่งขันกรีฑาครับ รายการวิ่งผลัดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หรือว่า World Athletics Relay สองพันยี่สิบห้า ครับ
Okay.
แข่งกันที่สนามกวางตงโอลิมปิกสเตเดียมในนครกวางโจวประเทศจีน เพิ่งจบลงไปสักครู่นี้นะครับ ทีมวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบแรกในฮีทที่สองครับ เราอยู่ในช่องวิ่งที่สี่นะครับเสื้อสีน้ำเงิน
Okay.
ก็ไม้ที่หนึ่งสักครู่นี้เป็นน้องไฟเตอร์ครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ส่วนนี้เป็นนักกีฬาจากไชนีสไทเปนะครับในช่องวิ่งที่สามโดยคู่แข่งของเราครับถือว่าเจองานหินเลยครับมีทั้งทีมแอฟริกาใต้ครับเหรียญเงินโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่
Okay.
ก็อยู่ในช่องวิ่งที่หกครับนำมาโดย
Silver medalist.
อาคานิซิมบิเน่ครับส่วนทีมจาเมกาครับทีมนี้นะครับอันดับสามจากชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม
Jamaica. Jamaica is always very important for these games. They, they have very strong athletes. They have very strong athletes like Usain Bolt. <laughs> We all know Usain Bolt, but actually they have other very important name also. Jamaica is always a favorite country
ทีมชุดนี้ก็อยู่ในช่องวิ่งที่เจ็ดนำมาโดยคิเชนทอมสันครับเหรียญเงินโอลิมปิกเกมร้อยเมตรนะครับก็อยู่ด้วยนะครับเนี่ยครับนี่เป็นแอฟริกาใต้นะครับในช่องวิ่งที่หกครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งร่วมกับจาเมกานะครับ
for races. Okay.
แล้วก็ยังมีเยอรมนีเบลเยียมรวมถึงเคนยาด้วยนะครับที่ลงแข่งขันในฮีทนี้นะครับ
Germany, Belgium, Kenya.
เดี๋ยวเราดูครับไม้ที่หนึ่งของเราไฟเตอร์ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมเลขสี่
Of course there is no Turkey. <laughs> Of course there is no Turkey. We, we are not that good in uh, athletics. Okay, I hope one day we will be better.
ตรงนั้นแหละครับเอาครับไฟเตอร์
Ready?
ออกตัวมาแล้วไฟเตอร์ออกตัวมาแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าใครจะแรงโอ้ยดูครับทางเยอรมนีดูจะแรงครับแต่ว่าโอ้ยังสูสีกันอยู่ของเราส่งไม้ที่สองนะครับเป็นเจ้าตาสอนอาดับบังครับโอ้แต่โดนไชนีสไทเปไล่แซงขึ้นมาครับทางเจ้าตาแล้วดูส่วนผู้นำครับยังสูสีกันแต่ดูแอฟริกาใต้จะนำขึ้นมาครับแอฟริกาใต้นำขึ้นมา
Okay. Okay. Wow.
แอฟริกาใต้จะส่งไม้สุดท้ายแล้วเป็นซิบิเน่ครับรับไม้ไปแล้วส่วนของเรา เนี่ยครับบิวไล่มาแล้วบิวไล่ขึ้นมาแล้วบิวไล่ขึ้นมาแล้วแต่
Ooh.
ซิบิเน่ซิบิเน่
Wow, number five, right?
ซิบิเน่น่าจะเข้าไปแล้วครับซิบิเน่ที่หนึ่งครับส่วนที่สองเดี๋ยวดูครับโอ้บิวเข้าที่ห้าโอ้โห
Wow.
แล้วดูครับแอฟริกาใต้
South Africa, South Africa won this championship. Wow, this is really very impressive. Bravo. I was expecting Jamaica, but no. South Africa, bravo.
ได้ผ่านเข้าสู่
Okay, so this is the table. Germany, really? Kenya, this is very surprising. This results is very surprising. And Thailand is better than <laughs> Jamaica. Bravo. Wow, okay. Very, very good.
รอบสุดท้ายเลยนะครับโอ้โห ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับด้วยเวลา สามสิบเจ็ดจุดแปดสี่ วินาทีนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปเลยนะครับแล้วก็ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรายการ ชิงแชมป์โลกด้วยเลยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในกรีฑาชิงแชมป์โลกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบชิงชนะเลิศทีมแอฟริกาใต้ก็ได้ไปสู่รอบชิงเช่นกันนะครับ
Okay.
แล้วก็ยังมีเยอรมนีครับที่เข้าที่สองนะครับโอ้โห แรงครับช่วงไม้แรกๆนะครับเยอรมนีจาก ช่องวิ่งที่แปดนะครับเข้าที่สองด้วยเวลา สามสิบแปดจุดสามสาม วินาทีครับ ส่วนที่สามเป็นเคนยานะครับจาก ช่องวิ่งที่ห้านะครับ สามสิบแปดจุดสามห้า วินาที ไชนีสไทเปนะครับเข้าก่อนของเรานะครับ สามสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีและก็ไทยนะครับเข้าที่ห้าในฮีทนี้นะครับ ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด วินาที
Okay.
ส่วนจาเมกาที่เป็นอีกหนึ่งเต็งเนี่ยโอ้โห ดี เอ็น เอฟ ไปเลยนะครับ ส่วนเบ
Ah, Jamaica, they are disqualified. Is it disqualified? I think they made mistake. Oh no, okay. There, there is no time here.
ลเยียมก็ ดี คิว นะครับน่าจะมีปัญหา เรื่องทำผิดกติกานะครับก็ถูกตัด ออกจากการแข่งขันไปนะครับก็
Okay.
ก็สรุปนะครับทางแอฟริกาใต้กับเยอรมนีได้สิทธิ์ไปแข่งขันในรอบ
Okay.
final นะครับรวมถึงได้ไปแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนแล้วนะครับส่วนที่เหลือครับยังได้สิทธิ์คัดกันต่อนะครับโอ้โหถือว่าของเรานี่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับได้ season best นะครับ ของปีนี้ไปเลยนะครับ สำหรับทีมผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายชุดใหญ่นะครับที่ได้บิวมาเสริมทัพ ก็ ดูครับสถิติรายบุคคลนะครับไม้หนึ่งเนี่ย ทางณัฐวัฒน์เนี่ยทำไป สิบจุดแปดเจ็ด วินาทีอันนี้ คืออาจจะ ใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าต้อง ลุกขึ้นสตาร์ทด้วยนะครับ
Okay, Puripol Boonson is here uh, in the last runner. And this is their personal um, numbers, right? Puripol is the fastest of Thailand. And he's faster uh, in many athletes, but uh, the other athletes need to be uh, faster. You look at uh, Puripol is nine twelve. He is much, much better for, from many athletes.
He, he's better all of those Chinese Taipei athletes, but the other, uh, athletes of Thailand, they, they, they need to be, uh, faster. Okay, I hope, uh, it will be better in the next championships.
ไม้สองนี่สรอัดนะครับวิ่งไป เก้าจุดห้าสาม นะครับไม้สามนี่เป็นชยุทธ เก้าจุดหกหก แล้วก็บิวเนี่ย ไม้สุดท้ายของเราเนี่ยเร็วที่สุดนะครับ เก้าจุดหนึ่งสอง แต่นี่คือที่เก้านี่คือเพราะว่า ไม่ได้ลุกขึ้นสตาร์ทนะครับคือรับไม้แล้ววิ่งต่อเลย ก็อาจจะ ดูแล้วเนี่ย เอ่อเวลาอาจจะต่ำสิบนะครับแต่ว่าอันนี้ ต้องไปวัดกันอีกทีนะครับระยะร้อยเมตร แต่นี่คือรับโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ลุกขึ้นมาไม่ได้ต้องลุกจากบล็อกสตาร์ทนะครับ ตอนเรารับไม้เนี่ยบิวเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่หกนะครับเนี่ยตามที่ขึ้นมาเนี่ย ตอนรับไม้เนี่ยอยู่ที่หก นะฮะแล้วก็ ไล่ขึ้นมาครับจบที่ห้าได้สำเร็จนะครับ
Okay.
ก็มาแซง ทางด้านของเบลเยียมได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จบที่ห้านะครับต้องไปลุ้นกันต่อนะครับโดยเงื่อนไขในรอบต่อไปเนี่ย เราจะแข่ง รอบคัดเลือก รอบ
Wow, look at Jamaica's second runner. It's under nine seconds. It's eight seconds. Ooh, Julian Forte. His, his, his score is amazing. But, uh, there's something happened in Johan Blake Tour. It's, it's something, uh, not much. Maybe he injured because these, these numbers is, uh, not normal. There, there is something in Johan Blake, but Julian Forte, amazing. Eight, eight seconds. There is no eight seconds here.
ที่สองนะครับมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง คือ รอบชิงชนะเลิศที่จะไปชิงเหรียญรางวัลในรายการนี้เนี่ย หมดสิทธิ์แล้วนะครับเพราะว่าเขาได้แปดทีมกันครบไปแล้ว ทีนี้เรายังมีโอกาสแก้ตัวใน รอบที่สองนะครับที่คัดอีกหกทีม รวมเป็นทั้งหมดสิบสี่ทีมนะครับไปเล่นใน รอบสุดท้ายนะครับที่ ญี่ปุ่นนะครับก็เราเนี่ยจะลงแข่งขันรอบแก้ตัวในรอบที่สองนะครับที่คัดอีกหกทีมนะครับ เพื่อไปเล่นรอบสุดท้ายกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่น ก็จะแข่งขันรอบคัดเลือกรอบสองวันพรุ่งนี้ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับถ้ามีโอกาสผมจะแวะไลฟ์สดให้ให้ดูกันนะครับก็ ถ้าถ้าถ้าเวลาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมาไลฟ์สดให้แล้วก็อาจจะมีภาพขึ้นจอเล็กๆให้ดูตอนผมไลฟ์สดแล้วก็บรรยายไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมบรรยายก็ช่วยพิมพ์มาหน่อยนะฮะหรือว่าอยากจะดูเป็นคลิป ก็บอกได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไลฟ์สดได้ผมจะแวะมาไลฟ์นะครับ คือต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายกติกาในรอบต่อไปนิดนึงนะฮะเผื่อใครอยากจะทราบคือกติการอบต่อไปเนี่ยเขาจะ
Okay.
แบ่งเป็นสาม heat นะครับ สาม heat แล้วก็เอา อันดับหนึ่งและอันดับสองของแต่ละ heat เนี่ย ได้สิทธิ์ไปเล่นกรีฑา ชิงแชมป์โลกนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น คือถ้าเราจบหนึ่งและสอง ไม่ว่าจะ heat ไหนก็ตามครับ heat หนึ่ง heat สองหรือ heat สามเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ออกนะครับว่าเราจะไปอยู่ใน heat ไหน เราก็จะได้ไปเล่นกรีฑาชิงแชมป์โลกใน รายการที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในรายการผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับก็ ก็ลุ้นกันนะครับคือโอเค อันนี้พลาดไปแล้วไม่ได้เข้าสู่รอบ final นะครับ แต่ว่าเรายังมีโอกาสที่จะไปเล่นกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับถ้าติดหนึ่งในสองในการแข่งขันวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งโดยประมาณครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเดี๋ยวถ้าผลการแข่งขันเป็นยังไงผมจะมารายงานทราบต่อไปครับ
Okay. Okay, so this is the end of the video, my friends. I wish you good luck. So, uh, Thailand, they're gonna run again today, and I wish you good luck. I, I wish everything will be all right for you guys, but uh, the other athletes than Puripol, they need to become more faster <laughs> than their usual time. You need to be faster. Thank you, my name is YouTube channel, for sharing this beautiful news with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.